เออ ทำไมต้องมีหลักฐานด้วยไปแปลงร่างมาไปแปลงร่างอะไรไปแปลงร่างหรือแปลงกายเราเนี่ย อืม จริงเลยเชียว <laughs> อาจจะต้องใช้งานสักวันวันนั้นเออเหรอ เออ <laughs> จะได้เปล่าไม่รู้ ตอนนี้กำลังดังอยู่ไง เนี่ยเออ เออ นะฮะ กำลังดังอยู่ตอนนี้กำลังดังอยู่ อืม คุยกับอะไร คุยกับพี่ คุยด้วยหลักฐานเออใช่ เออคุยกับพี่ต้องคุยด้วยหลักฐานนั่นแหละ เออไม่คุยหลักฐานแล้วคุยไม่จบหรอก คุณจะคุยกับพี่นะ คุยแล้วต้องมีหลักฐานนะจะลองคุยกับพี่มีหลักฐานแล้วคุยไม่ได้เลยจริง อืม <laughs> จริงๆเลย <laughs> ลิ้นอย่างเดียวไม่พอเออใช่ <laughs> แล้วนี่กลายเป็นสายต๊อกเลยงานเนี่ย อืมจริงเลยเชียว นะครับ <laughs> จริงเลยเชียว นั่งคุยได้คนเดียวก็ไม่มีใครบอกสักคนเออนึกว่า คิดถึงเพื่อนเออคิดถึงเพื่อนเออเพื่อนเอกเหรอ เออยังโดนหวานเอ้ย เพื่อนเอก อ๋อ <laughs> น้องน้ำหวานเราช่วยมีฟาดหน่อย เออ เออจริงเลยน้องน้ำหวานเนี่ยรู้อีกนะรู้อีกนะรู้อีกนะอืมจริงเลยจ้ะ เออ ช่วยพี่หน่อยช่วยทำอะไร เออเข้าใจนะไม่ใช่ไม่เข้าใจจริงเหรอ เออเข้าใจตรงไหนเข้าใจตรงไหน เออ เออ เข้าใจเละเลย เออ <laughs> อย่ามาแล้ว <chuckles> เข้าตรงไหน เละเลย <chuckles> ไม่ถนัดกับพี่ยุพินวันนั้น <chuckles> จะโนน้ำหวาน <chuckles> เออจริงเลยเจียว <chuckles> <laughs> อย่าวันนั้นแหม <chuckles> ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนคุณเธอวันนั้น ต้องเอาไม้หน้าสามอ้าว แล้วเอาหน้าสามนี่เหรอพอหน้าสามไม่พอหรอกปะโถเอ้ย <laughs> เออ <chuckles> เอออาบน้ำร้อนเหรออู้ยทำไมน้ำร้อนไม่ลวกซะเหรอเอออาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยเออ ทำไมน้ำร้อนไม่ยอมลวกสักที <chuckles> อุ้ยอั่งเปาอีกแล้ว เลยเจียว เออกินแล้วแถมกลมแฝกให้ด้วยวันนั้น เออกลมแฝกด้วยเหรอโอ้ยจริงๆเลยเชียว <laughs> หนึ่งสองสามสามอั่งเปา โอ้ยอั่งเปา แล้วในอั่งเปาเท่าไหร่จ๊ะน้องมะนาว อั่งเปานะอั่งเปานะในอั่งเปามันเท่าไหร่จ๊ะ เยอะหน่อยแล้วกันนะจ๊ะพอค่ายาเนาะพอค่ายาพี่ป่ะ จริงๆเลยเชียว <laughs> จัดไปดาวดาววันนั้น